ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายธนกรบุญเลิง ตำแหน่งครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเมี่ยง เกิดเมื่อวันที่ 15 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2534 ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2562 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยยาไซ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู พศ1 โรงเรียนบ้านป่าเมี่ยง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขต 3 งานที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานบริหารงานบุคคล และครูเวรประจำวันศุกร์ ภาระงานที่สอนเป็นไปตามที่กคศ.กำหนด โดยมีชั่วโมงการสอนรวม 24 คาบต่อสัปดาห์ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงการพัฒนางาน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ร่วมวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา จัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น มีการออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพการสร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา และมีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ ได้แก่ PowerPoint YouTube เป็นต้น การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และนำผลการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ มาใช้แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลมาใช้แก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยมีการทำวิจัยในชั้นเรียน ภาคเรียนละ1เรื่อง หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนที่ถูกต้อง การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดบรรยากาศที่เหมาะสม สามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียน สร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี การอบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้ ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน การปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา โดยยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการพัฒนารูปแบบหรือแนวทางการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองโดยเข้าร่วมอบรมต่างๆ ดังนี้ ผ่านการอบรม ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตรการบริหารการจัดการเงิน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้นำผลจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพมาใช้ในการแก้ไขปัญหา และสร้างหรือปรับเปลี่ยนนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพที่สูงขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ การนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ส่วนที่ 2 ประเด็นท้าทาย เรื่องการแก้ปัญหาการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โดยใช้เทคนิคโฟนิกส์ สภาพปัญหา การจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 พบว่าผู้เรียนไม่สามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ ครูผู้สอนจึงจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ประเด็นท้าทาย การแก้ไขปัญหา การขาดทักษะการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เรื่อง การแก้ไขปัญหาการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 วิธีการดำเนินการ ข้าพเจ้าได้ใช้เทคนิคโฟนิกส์ในการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง ด้านปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ได้รับการจัดการเรียนการสอนการอ่านคำศัพท์โดยใช้เทคนิคโฟนิกส์ ด้านคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 มีพัฒนาการการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาที่เรียน งานบริหารสถานศึกษา การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดประชุม อบรมเชิงปฏิบัติการให้กับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักสูตร สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 3 การบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาบริหารวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านบริหารงานงบประมาณ และด้านบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ นโยบายหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี และสนองนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 3 การบริหารเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านป่าเมี่ยง มีการบริหารจัดการดำเนินนโยบาย แผนกลยุทธ์สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานที่ชัดเจน สนองนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขต 3 บริบทของชุมชน และความต้องการของผู้เรียน การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย พัฒนาสร้างความร่วมมือให้ได้ความร่วมมือจากทุกฝ่าย โดยเฉพาะผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในด้านวิชาการ ด้านการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณภาพอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านจิตอาสา มีการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากร เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างยั่งยืน ข้าพเจ้า นายธนกร บุญเลิง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับฟังการนำเสนอผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนตามนโยบาย เกิดการพัฒนาตนเองอย่างมีคุณภาพ และเป็นไปอย่างต่อเนื่องต่อไป ขอขอบพระคุณ